สวัสดีครับ 1 นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 21 มีนาคม พระธรรมโยชูวาบทที่ 7 8 9 บทที่ 7 อาคารได้ทำบาป และทำให้ทั้งกองทัพของอิสราเอลได้พ่ายแพ้ไปที่เกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีชีวิตที่ไม่มีความบาปขอให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่าให้ตกลงไปในบาปสำรวจตัวเองเป็นประจำแสวงหาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ให้เรารู้ว่ามีสิ่งใดไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าสารภาพและกลับใจใหม่และดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์กับพระองค์และหลังจากที่เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์แล้วสิ่งที่โยชูวาทำก็คืออ่าน พระบัญญัติของพระเจ้าพระสัญญาที่โมเสสได้รับให้กับประชาชนทั้งหมดฟังและบอกว่าทุกคนได้ยินเดียวกันเมื่อเราได้พระคำของพระเจ้าให้เราปฏิบัติตามและมีการหลอกลวงของชาวกิเบโอนน้องครับให้เราดำเนินชีวิตอย่ามีหน้าและหลังอย่าให้มีตัวตนอื่นขอให้เรามีหน้าเดียวเป็นคนคนเดียวในทุกสถานการณ์นั่นคือ1 นาทีสวัสดีครับ